พลันหายไป ก็มีความหวัง ว่าฉันคงสมใจและมีคนเข้าใจ สัก อยากบอกว่ารักเธอเหลือเกิน อยากบอกว่ารักเธอหมดหัวใจ ถ้าเธอไม่เลี้ยวเธอไม่มองแล้วฉันจะทนอยู่ อย่างไร เกิดความรักลึกซึ้ง ขึ้นมาในหัวใจ จากที่เคยเงียบเหงาก็พลันหายไป ก็มีความหวัง ว่าฉันคงสมใจและมีคนเข้าใจ สักวัน
วันนี้ไม่ออกไปไหนกับหมอชุสนาเหรอจ๊ะ
ไม่ค่ะ
ที่ว่าไม่เนี่ย หมอเขาไม่ได้ชวนหรือว่าเราไม่อยากไป
คุณหมอเขาไม่ได้ชวนนะคะ แต่ถึงชวนแอลคงไม่ไป
เพราะอะไร
แอลไม่อยากเป็นคนเที่ยวเก่ง บ่อยนักก็คงไม่ดี และอีกอย่างหนึ่ง คุณพ่อคงจะไม่ชอบค่ะ
ถ้ามันเป็นอย่างนั้นก็ดีสินะ แต่ที่บอกว่าคุณลุงไม่ชอบ ไม่เห็นจะแฟร์เลยเนาะ เวลาที่คุณลุงออกไปหาใครๆเนี่ย คุณลุงออกไปได้แต่ไม่ชอบให้ลูกๆหลานๆออกไปไหน
คุณพ่อไปไหนคะ พี่จีรู้เหรอคะว่าคุณพ่อไปหาใคร
แอะอย่าบอกใครนะว่ามีคนมาบอกพี่อะ ว่าคุณลุงอะมีเมียลับ
แต่ไม่เชื่อหรอคะว่าคุณพ่อมีเมียลับ
โธ่ ตายละ แล้ววันวันหนึ่งเนี่ยเคยเห็นหน้าคุณลุงบ้างไหม ไม่เคยเห็นหน้าเลยไปไหนก็ไม่รู้ กอล์ฟก็ไม่ตี งานสังคมก็ไม่ชอบออกไป แล้วไปไหนอะเดี๋ยวก็แวบหายแวบหายพี่ยังไม่เคยเห็นคุณลุงอยู่บ้านเลย
พี่จีเดาใช่ไหมคะ
พี่พูดความจริงจ้ะคนที่เล่าให้พี่ฟังเป็นคนที่เชื่อถือได้100% แต่ถ้าแอดไม่เชื่อก็ตามใจนะ และอย่ามาหาว่าพี่ไม่เตือนไม่ได้นะจ๊ะ พี่เป็นห่วงนะ และคนคนนั้นน่ะต้องการที่จะครอบครองสมบัติของคุณลุงเพียงคนเดียว
ใครบอกพี่จีคะ
พี่เปิดเผยชื่อของเขาไม่ได้หรอกจ้ะ เพราะว่าพี่เป็นคนมีจรรยาบรรณ แต่ขอบอกก่อนเลยนะ ว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริง
แต่พี่จีเขาบอกว่าที่เขาเล่าเรื่องนี้ให้พวกเราฟังอ่ะเพราะว่าเขาหวังดีนะคะ
พี่คิดว่าจีอ่ะควรจะยุให้เราแตกแยกกับคุณพ่อมากกว่ามั้ง
แล้วเขาจะทำไปเพื่อประโยชน์อะไรล่ะคะ
อ้าว ก็ถ้าเรารู้อ่ะว่าคุณพ่อมีเมียลับ แล้วเกิดไปทะเลาะกันขึ้นมาเนี่ย แล้วผิดใจกันคุณพ่อจะเกลียดขี้หน้าเรานะ
อย่างนั้นเหรอคะ แต่แอลว่า
แอร์เชื่อเหรอ
ก็ไม่เชิงอะค่ะ แต่แอลรู้สึกว่าคุณพ่อเหมือนมีอะไรอยู่ในใจอะ เหมือนคนมีความลับ และบางทีคุณพ่อก็ทำอะไร อย่างที่แอลไม่เข้าใจ อย่างเรื่องซื้อรถให้คนอื่นนะคะ
มันก็น่าคิดนะ
แอลก็ไม่อยากจะเชื่อเรื่องที่พี่จีเล่าหรอกนะคะพี่โอ่ง แต่เพื่อไม่ให้ประมาทอะเราควรจะสืบเรื่องนี้นะคะ
แอร์อยากจะให้พี่เป็นนักสืบ ก็ได้พี่จะแกะรอยคุณพ่อ แต่บอกตามตรงเลยนะ พี่ไม่อยากจะเชื่อคำพูดของจีเลยอ่ะ เพราะคำพูดของจีเนี่ยต้องเอา5หรือ10หารเลยนะ เออแอะ หูนี้ในโจ้เป็นไงบ้างอะ ยังมาทำหูตาแวววาวใส่แอะอยู่หรือเปล่า
แอร์ก็ไม่ค่อยคุยกับพี่โจ้หรอกค่ะ พอเจอแอร์ก็แกล้งไม่เห็นนะ แล้วหมู่เนี่ยพี่โจ้เขากลับดึกด้วยค่ะ สงสัยจะเห่อรถใหม่อะค่ะ แล้วพี่โอ่งไม่ถามคุณพ่อบ้างเหรอคะว่าทำไมคุณพ่อไม่ซื้อรถใหม่ให้พี่โอ่งอะ
ก็เรามีรถคุณพ่อใช้แล้วนี่ ดีแล้วล่ะแต่ถึงยังไงก็ อย่าให้เจ้าโจ้มายุ่งกับแอ๊ก็แล้วกัน
ใคร หรือว่าตาเราฝาดไป
เมื่อใจฉันมีเธอเจ็บปวดเหลือเกินเธอกลับเมินมองฉันเพียงแค่ผ่าน สบตากันแล้วไม่เห็นเธอจะอ่านหรือเธอไม่ต้องการ ฉันคงชอกช้ำก็คงจะระทม อกตรงความหวังพังอยากจะฟัง คำรักแค่เพียงสักคำ หากเธอกระซิบมา จะพาชีวาชื่นช่ำมีรัก สุขล้ำโลกดูสวยงาม อยากบอกว่ารักเธอเหลือเกิน อยากบอกว่ารักเธอหมดหัวใจ ถ้าเธอไม่เลี้ยวเธอไม่มา แล้วฉันจะทนอยู่ อย่างไร ให้มีเพียงแค่เธอ ไม่เจอใครสักคน จะไม่ยอมขุดค้นดิ้นรนหาใคร ก็มีความหวัง มีเธอในหัวใจ ขอเธอเคียงคู่ไป ก็พอ อยาก